สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมา ตรวจวัด ค่าการจ่ายกระแสไฟฟ้าของไดชาร์จนะครับหลังจากที่ได้มีการไป ซ่อม เปลี่ยนอุปกรณ์ อของไดชาร์จนะครับ ที่ร้านซ่อมไดชาร์จมานะครับสาเหตุที่ ไปเปลี่ยนเนี่ยก็เพราะว่า ได้ ทำการวัดค่าของ การจ่ายกระแสไฟฟ้าของ ไดชาร์จนะครับ เมื่อติดเครื่องยนต์เนี่ย ก็พบว่ามันมีค่าประมาณ สิบสองจุดสี่ นะครับไม่ถึง สิบสาม โดยปกติค่าของไดชาร์จก็จะ ประมาณ ปกตินะครับจะวัดได้ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์กระแสตรงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะ มาทำการวัดนะครับ ว่าหลังจากที่ได้มีการซ่อมเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย เรา ไดชาร์จของเรานั้นได้ทำงานปกติหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะขอวัด ค่า แรงดันของแบตเตอรี่ก่อนนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์ ของรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว จะวัด นะครับ ค่าของแรงดันแบตเตอรี่ปกติเลยนะครับซึ่งแรงดันแบตเตอรี่ปกติก็ประมาณ สิบสองจุดหก ขึ้นไปนะครับ ประมาณ สิบสองจุดหก ก็ถือว่าปกตินะ สำหรับการวัดนั้นนะครับเราก็จะ ใช้สายสีดำ เสียบที่ common นะครับ common แล้วก็สายสีแดงก็เสียบที่ตัว สัญลักษณ์ของโวลต์ตัว V นะ สัญลักษณ์ตัว V นะครับ การตั้งค่าสเกลนั้นเราก็จะตั้งค่ามาที่ ตัวโวลต์ตัว V V แล้วก็ขีดตรงๆหมายถึง แรงดันกระแสตรงแรงดันจากแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายก็ถือว่าเป็นแรงดันกระแสตรงนะครับซึ่งมีช่วง ตั้งแต่ ยี่สิบ มิลลิโวลต์ สองมิลลิโวลต์ ยี่สิบโวลต์แล้วก็ สองร้อยโวลต์ หนึ่งพันโวลต์นะครับ ซึ่งโดยปกติแบตเตอรี่รถยนต์ก็จะ รถยนต์คันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ฉะนั้นการตั้งค่าเข็มวัดเราก็จะตั้งค่าที่ ค่าที่มากกว่า ค่าของแบตเตอรี่หนึ่งค่าก็คือ ยี่สิบ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะเดี๋ยวเราลองมาวัดดูกัน นะ ครับเรามาวัดค่าของแบตเตอรี่นะครับขณะไม่ติดเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง ค่าที่วัดได้ นั้นก็ประมาณ สิบสองจุดเจ็ดเก้า นะครับถือว่าปกตินะครับ สิบสองจุดหก ขึ้นไป ขณะไม่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า หลังจากที่เราติดเครื่องยนต์แล้ว ไดชาร์จ ทำงานนะครับ จะไดชาร์จจะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ กี่โวลต์กระแสตรงนะครับ ซึ่งในขณะนี้ผมได้ทำการติดเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะทำการวัด ค่า แรงดันไฟฟ้าขณะที่ไดชาร์จทำงานนะครับ จากไดชาร์จทำงาน ก็ค่าปกติก็อยู่ในช่วง สิบสามจุด เจ็ด ถึง สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ ขณะติดเครื่องยนต์ ค่าที่วัดได้ประมาณ สิบสี่จุดสามสามศูนย์ ก็ถือว่า ค่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับ ค่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งหลังจากที่ได้ได้มีการซ่อมเปลี่ยนมาแล้ว สาเหตุที่ทำการเปลี่ยนเนี่ยก็เนื่องจากวัดค่าได้ประมาณ สิบสอง จุดสาม สิบสองจุดสี่ ซึ่งก็คาดว่าอาจจะมีอุปกรณ์ภายในชำรุด นะ อาจจะ มี อุปกรณ์ภายในชำรุด นะครับ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุจาก ตัวไดโอดหรือว่าแปรงถ่าน หรือว่าอาจจะเป็น ขดลวดเริ่มเสื่อม ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเราก็ คือเราไม่ใช่ช่างอ่ะ แต่ว่า เราไป ซ่อมเปลี่ยนลักษณะคือเปลี่ยน ซ่อม คือ เอา ไดชาร์จที่มีรุ่นเดียวกันมา ซ่อมเปลี่ยนอะไร นะครับ ซึ่งก็เสียงบประมาณไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เลยก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ของแต่ละคนหรือว่าความต้องการนะซึ่งเราซ่อมเปลี่ยนมาก็เป็นรุ่นเดิม นะครับ การทำงาน ขนาดชาร์จ ก็ถือว่าปกตินะครับ ซึ่งในกรณีที่ มันเสียเนี่ยถ้ามันเสียแล้วก็ ไดชาร์จก็ไม่สามารถที่จะจ่ายชาร์จกระแสไฟฟ้าเข้ามายังแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อ จ่ายให้อุปกรณ์ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไฟในรถยนต์ ระบบ กล่องควบคุม อี ซี ยู ต่างๆซึ่งไปควบคุมระบบต่างๆไม่ว่าระบบน้ำมัน ระบบสตาร์ท ภายในรถยนต์ระบบไฟฟ้า ระบบ การทำงานของไดชาร์จซึ่ง อาจจะทำให้เครื่องยนต์ ดับ ขณะขับก็ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าไปดับบริเวณที่เป็นการจราจร ที่ มีการจราจรมีการขับรถเร็วนั้นก็อาจจะเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะการไปดับบริเวณทางด่วนเหล่านี้ มันก็อาจจะทำให้ มีความเสี่ยงเสียเวลา นะครับเราเราก็สามารถที่จะตรวจเช็ค การทำงานของไดชาร์จได้ด้วยตนเอง นะ การทำงานก็ใช้เครื่องวัดที่เรียกว่า เป็นมิเตอร์วัดมัลติมิเตอร์ นะครับ ก็วัดโวลต์ อันนี้ก็เป็น เบื้องต้น นะในการตรวจเช็คไดชาร์จด้วยตนเอง สำหรับชิ้นส่วนของ ไดชาร์จที่เห็นนี่นะครับก็เป็น ชิ้นส่วนของไดชาร์จ เก่านะครับก่อนที่จะมีการซ่อมเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็น ไดชาร์จ นะครับ ที่ทางช่างได้ ถอดเอา อุปกรณ์ชิ้นส่วนบางส่วนไป ใส่กับตัวไดชาร์จ มือสองที่เราได้เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ของเดิม ซึ่ง ก็ดูแล้วนะครับในส่วนของ ตัวสเตเตอร์ขดลวดนี้ก็มีมีร่องรอยของ เอ่อ รอยรอยมันลักษณะ ร้อนรู้สึกจะไหม้นะครับ สังเกตดู นะครับจะมีการไหม้ เกิดขึ้น นะครับ ส่วนของ ที่เป็นแปรงถ่าน ส่วนที่เป็นแปรงถ่านเราก็จะเห็นว่าแปรงถ่านก็เริ่ม ที่จะเหลือน้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานต่อไปก็มีความเสี่ยงที่จะ ทำให้ไดชาร์จไม่ทำงาน นี่ก็เป็นตัวแปลงถ่านที่จะสัมผัสกับตัว คอมมิว นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของชุดไดโอดนะครับชุดชุดชุดไดโอด ของ ไดชาร์จ ซึ่งได้ถอดออกมานะครับ นะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นเรื่องของ ตัว ตัวโรเตอร์นะครับโรเตอร์แล้วก็ ส่วนของ ส่วนของที่เป็นคอมมิว commutator ที่จะสัมผัสกับชุดของแปลงถ่าน นะครับ ซึ่ง ทางช่างก็ได้ ตรวจสอบดู ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเสียที่อะไรนะครับ เพราะว่า ไดชาร์จเดิมก็จ่าย แรงดันได้ประมาณ สิบสองจุดสาม โวลต์เอง ซึ่ง ปกติถ้าสภาพดีๆไดชาร์จจะต้องขนาดชาร์จให้แบตเตอรี่ ก็น่าจะประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์กระแสตรงนะครับ ซึ่ง ผมเองก็ได้วัด ค่าแรงดันขณะที่ไดชาร์จทำงานก็ ก็คิดว่ามันมันมีความเสี่ยง แต่ว่าก็รถก็ยังสตาร์ทได้ แต่ว่าความเสี่ยงก็เริ่มมีขึ้น ก็นำไปให้ช่างเขาตรวจซ่อมดูนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนเก่า ซึ่งถ้าไปซ่อม ถ้าทางช่างตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นที่ชุดไดโอด ก็อาจจะ เปลี่ยนเฉพาะชุดไดโอด เพียงอย่างเดียวหรือว่า แปลงถ่านหมด แปลงถ่านหมดเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนเฉพาะแปลงถ่านชุดแปลงถ่าน ซึ่งก็ อาจจะมีขายนะ หรือว่าตรวจเช็คเรื่องของขดลวดสเตเตอร์ มันมีการ ground หรือไม่ หรือว่ามี รอยไหม้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ โรเตอร์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองมา ตรวจสอบดูดูนะครับว่า สาเหตุที่ ตัวไดชาร์จนั้น จ่ายกระแสไฟฟ้าให้แบตเตอรี่ไม่ได้เกณฑ์นะครับ ซึ่ง ถ้าไดชาร์จเสียขนาดรถ วิ่งอยู่เนี่ย คือถ้าไฟจากแบตเตอรี่มัน ที่เก็บอยู่เนี่ยหมดนะครับ มันไม่สามารถจ่ายให้ระบบ การทำงานของระบบควบคุม ระบบ ปั๊มติ๊ก ระบบ อี ซี ยู ต่างๆได้เครื่องคงจะดับ บนถนนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบ กันดูว่า มันมีความผิดปกติอะไรอยู่บ้าง ส่วนของ แปลงถ่านที่เห็นอยู่ขนาดนี้ก็ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับแต่ว่าก็น้อยละ ก็คิดว่าต่อไปก็มีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะหมดนะฮะ ส่วนของตัวชุดไดโอด มันก็ถ้าเสียที่ชุดไดโอดก็เปลี่ยนมีชุดเปลี่ยนได้แต่ว่า ถ้าเรา ส่วนใหญ่ก็จะไม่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 ซ่อมแต่ว่าก็จะเป็นการเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราผมลองมาดูว่าวัดค่าไดโอด นะตัวไดโอดว่ามัน มันมีความปกติหรือไม่อย่างไรนะครับ ลองมาวัดดู นะครับการตั้งค่าเราก็จะตั้งค่า เข็มวัดมาที่ ที่ตัว ไดโอดนะครับแล้วก็ สายสีแดงเสียบไว้ที่ ตัว ขั้วของ ที่วัดไดโอดนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีสัญลักษณ์อยู่แต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่าเป็นขั้ว ที่มีคำว่า โวลต์โอห์มแล้วก็ตัว capacitor นะครับแล้วก็สายสีดำก็อยู่ที่ common เดี๋ยวเราลองมาวัดดูครับ ก็เห็นว่า ก็เห็นว่าตัวตัวที่หนึ่งก็ค่าก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นประมาณ สี่จุดหกเจ็ด โวลต์ ตัวนี้ก็ สี่จุดหกเจ็ด โวลต์นะฮะ ก็น่าจะปกตินะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเราก็ ตัวนี้ก็ น่าจะผิดปกติอยู่นะครับตัวตัวที่สองนี่ นะครับ ตัวที่สองน่าจะมีการช็อตมีการกราวนะครับ ตัวที่สามนี่ก็ มีค่าจุด ตัวที่สามก็มีค่าจุด ห้า โวลต์นะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ก็มีค่าขึ้นนะครับจุดสี่ หกสี่เจ็ดโวลต์ก็น่าจะใช้งานได้ปกติก็ วัดไปแล้วน่าจะเป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สองไดโอดอาจจะช็อต ground นะครับ เราลองมาดูขดลวด ขดลวด โรเตอร์นะครับ ขดลวดโรเตอร์ ขดลวดก็ ก็ ถึงกันทุกขดนะก็ไม่น่าผิดปกติอะไร เดี๋ยวลองวัดกัน ground นะครับ ขดลวดกับ ground ก็น่าจะมีการ ground นะครับของขดลวด ขดลวดสเตเตอร์นะครับซึ่ง ก็ น่าจะมีการ ground นะครับ อันนี้ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นที่ตัวไดโอดนะครับ ไดโอดมันอาจจะ ช็อตหรือ ground ขึ้นมาแล้วก็ ขดลวดก็ ground นะฮะ ขดลวด ground นะครับ นะครับ ตัว ตัว commu นะครับวัด commu กับ ตัว commu กับตัว ตัว commute กับตัว ground ก็ก็โอเคนะครับไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ถือว่า ตัว commute กับตัวขดลวด โรเตอร์ก็ก็ไม่ได้ช็อตไม่ได้ได้ ไม่ได้ ถึงกันนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ก็ลองลองดูดูนะครับลองตรวจสอบเองดูนะ ก็ เบื้องต้นนะครับ เราก็มาวิเคราะห์เอง ก็น่าจะปัญหาเรื่องของ ขดลวดที่มัน ground ขดลวด stator แล้วก็ตัวไดโอดของ มีบางตัวที่เสียชำรุดอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ